สวัสดีค่ะพามาเบิ่งผักเฮาอีกแล้วจ้ะ อืมงามคักจ้ะ ดู ใบแมงลักรอเห็ด น้ำไหนเห็ดจะออกบุจ้ะ ที่จะได้เก็บทยอยเก็บ นะคะ ปลูกผักเอ็น ถั่วพูจ้ะกำลังติดดอก เนาะ หวังว่าจะได้กินผลผลิตของเพิ่นอยู่จ้ะ อืมแมงลักก็สวย นี่ มะละขี้นกติดหมากติดออกออกผลเยอะแล้ว ตรงนี้น่าจะไม่รอดค่ะเนี่ย เหลืองไปแล้วเพราะว่าผสมพันธุ์ไม่ทันจ้ะ อันนี้ติดแล้วจ้ะนี่ ส่วนมากจะเป็นดอกตัวผู้เนาะ ดอกตัวเมียมีหนึ่ง นะคะสองอยู่นี่ ดอกตัวเมียไม่เยอะ สามตรงนี้ด้วย ต้องค่อยมาจอบเบิงค่ะพี่น้องเพราะว่านั้นเราจะผสมพันธุ์บ่ทันเนาะเพราะว่าเราปลูกในเรือนบ้านค่ะ เอากลับไปให้เพิ่นไปตั้งพุ่น นี่จ้ะ ประมาณนี้เนาะ ผักบุ้งของเราก็ สวยอยู่เด้อจ้ะ วันนี้ไม่ให้น้ำค่ะเพราะว่า ฝนตก เดี๋ยวปิดไปก่อนค่ะ อากาศมันเย็นนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ค่ะผักไทยในต่างแดนเนาะ ปีหน้าจะซื้อเพิ่มจะซื้ออันนี้เพิ่มเนาะค่ะ ค่ะ สวยเนาะ มีหลายสีด้วยค่ะ นี่ สวย ฝั่งนี้จะเป็นสีม่วง ตัวนู้นก็จะเป็นออกสีม่วงชมพูผสม นี่ค่ะ
เออเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนะคะเจอกันแล้วค่ะกับสาววาวา
โอ้ยกว่าจะออกจากบ้านได้เนี่ยนะหนูเอ้ย
เออ เราอยาก เราอยากกินหอย
หนัก อาการหนักหนาสาหัส
ก็เลยพากันมาลองเก็บหอยค่ะมื้อนี้ เขาจะไปตรงหันมันค่อยบอ
ต้องหาเสื้อใส่เสื้อกับใส่พิษใส่
แต่แถวนี้มันก็มีแต่แต่มันลมมันลมอะพี่
ไปถอนฟันมาเหรอ
เนาะ
กินหอยได้
อุ้ยพักเนี่ยจะไปเก็บดอกไม้เขาบางคอยว่าพักอีหยังเขาว่า
ดอกไม้เถอะ
<laughs> เฮ้ยข่อยก็เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดินเด้อ
เป็นว่า
ไปจ้ามานี่ พาพี่ว่าละมานะคะแล้วเราอยากกินหอยเนาะ ตีก็สิเก็บว้าย ตีสิเก็บไปให้เพิ่นจ้ะ เลยน้ำลงพอดี
คิดอยู่นะกว่าจะได้ออกจากบ้านได้นะ หมกมุ่นอยู่กับบ้านจนเป็นเป็น เป็นเดือนเดือน
เนี่ยเดี๋ยวค่อย
เหนื่อยเหนื่อยจะทน
เดี๋ยวค่อย นี่มันนี่เอาแนวขนมาเด้
ถึงมา
มันสิได้บ่
ให้ดูนะรีบ นี่เพิ่นขูดแล้ว
บ่ได้มาพี่มาพี่มาทางนาพี่
นี่บอก
มาทางนา
เอ้ยมันมีหอยเยอะแยะเลย
นี่ไงนี่ไงมันก็มี
เอาเอา
นี่เด็โอ้ตาย ระวังนะ มันเลื่อนมันเลื่อนนี่นี่นี่เก็บแล้ว นี่จ้ะ
มาแล้วนะ
อีกตัวหนึ่ง เห็นแล้วเด้
เห็นแล้วบอก
เห็นแล้ว
ไม่ใช่ไม่พูดอ่ะ
มีหอยแมงภู่ด้วย
ทะเลสวยมากเลยค่ะวันนี้น้ำมาช่วงน้ำลงพอดีเลยน้ำกำลังจะขึ้นต้องรีบ ต้องรีบขูดนะคะ
เออ โอ้ย อันนี้ไม่หอยทรายด้วยนี่
หอยทรายเป็นอันไหนแบบนี้
หอยอัน
นี่ค่ะ
โคตรเลยเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
มันจูงเสีย คอยว่าเอาคนเนี้ยเอาเนี่ยมาผิดแล้วนี่ใช้ซอนเด
ใช่ ส่วนส่วนอยู่กับของอยู่กับ
เอาซอนดีกว่า
ทำไมอันนี้มันขูดไม่ดีหรอ
มันขูดไม่ดีเออ เอา
ขูดเลยเหรอ
ลองขุดเบิ้งคอยว่าขุดเบิ้งสิ
แค่ไหนบ้าง
ไปยางไปมันก็มีแถวนี้เลย
ขุดตรงไหนก็ได้เหรอ
เออขุดตรงซ้ายนู่นน่ะข้างหน้านู่น
มัน
แต่ข้างยางเบิ้งเขาก็เห็นอยู่แล้ว
มันไม่ขดขดบอก
โอ้มันกระดุดอยู่มันสิก็มี ไปข้างไปข้างหน้าพูด ยิ่ง
นี่มันใหญ่มากเลย
มาไกลแต่น้ำซุดน้ำซุดกับหลายเพราะแห้ง
หืม
น้ำซุดกับย่างหลาย
บ่มีปีนี้บ่มีเลย อะไรอะไรอะไรเนี่ยเป็นดูอะไรเนี่ย
หอยหอยทราย
ฮะ
มาพี่มาพี่ เดี๋ยวเขามาขุดอยู่นี่ละ
บอกว่าไปหากันเมไปหา กด
นี่เด้ นี่ บางตัวมันกับบอดูดบางตัวมันกระดูด
กดข้อ
จะมาชวนปลาก่อยบ่
ฮะ
จะมาชวนปลาก่อยบ่
ไม่ได้โทรไปหาแกเลย
นะ
โทรมาถึงเมื่อกี้ก็แวะไป
<laughs> แต่เราบ่มาน้ำเห่าดอกเด้อ
ฮะ
เราบ่มาน้ำเห่าดอกว่ะ
อุ้ยนี่ไง
เห็นไหมขุดเจอหรือยัง
เจออยู่เด้อ
เนาะเมื่อค่อยขุดอยู่ใส่เนาะพูดทาง
ซื่อๆกับตกท่อ
เอาขุดมันก็พอแล้วเนาะ
คุณซื่อๆกับพ่อเป็น
เจ้าก็ว่าเนาะ
เห็นไหมคะ
ดีนะฝนมันหยุดแล้วนี่พี่ว่าเนาะ
เออ
ตอนจะว่าตาสิมาน่ะฝนมันตกแห้งๆ
บอกบอกได้ทายวิดีโอบอกว่า
นี่
นก
ตาย
นกมันว่าอันมาแย่งอาหารมันอีกแล้ว
นี่เด้นี่เด้เห็นแล้ว
มีการเสนอมาแย่งอาหารข่อยอีกแล้ว
โอ้ยขอเอาขาดมาผิดขาดแล้วนี่
อืม
มันไม่มี นี่ดิ
ถ้าได้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
เออแต่ขุดตรงที่มันมีเลนอ่ะมันจะตัวใหญ่
ฮะมีเลนยังไง
ขี้เลน ว่า
เลนแบบไหน
นี่เด้
เจอไหม
มันตาย
บีม
เจอแล้ว
เจอ
<laughs> นี่เด้ เนี่ยตัว จะมีตัวเล็กตัวน้อย
หลบ
นั่นแหละฝนมันหยุดเมื่อกี้เลย เนี่ยตรงนี้รูหอยหอยทรายได้นี่
หอยทราย
หอยทราย
เบิ่งหน่อยนะหอยทรายเป็นยังไง
เราสิขุดให้เบิ่ง หนูเอาแนวขุดมาผิดแล้วนี่ น้องก็บอกว่าเอาแนวขุดมาขุดดีๆอยู่ค่ะ
เนาะ
เออมัน มันอะหนูเอาสอดมาขุดมันบอก
เก่งนะคะเนี่ย
อุ้ยชับเลย
ตัดคลิปเลยใช่ไหม
นี่อู้ตัวบักใหญ่นะพี่ว่าดู
เออนี่
นี่
อืมอยากจะมา มาลงทำไมก่อนถามก่อน
ดีแล้วฝนมาตกลมก็ยังดีกว่าฝนตกเด้ล่ะ
อืมอู้
เห็นไหมล่ะตัวบักใหญ่นึง
เออ
นี่
ทางนี้ยังมีนะทางนู้นไม่มีเลย
เนาะ
สับสูญไปหมดแล้ว
อยู่นี่มัน <laughs> ไม่แต่หนูกินคนเดียวเนาะ
ฮะ
อยู่นี่ไม่แต่หนูกินคนเดียวเนาะ
เอาป้าก้อยไม่กินเหรอ
พี่ก็ไม่กิน
เหรอ
นี่ไม่ทำบาป
<laughs> บ่แม่นบาปเด้อของเขากินเด้อเนี่ย
โอ้ย
มันก็ไม่ได้อยู่ลึกนะพูดถึง
มันไม่อยู่ลึกหรอก
ตื้น
ไม่เป็นอันนู้นแหงมาลอยน้ำเอาตัว อืม จะหาตรงที่มันบุ๋มบุ๋มเนี่ย จะมีบุ๋มบุ๋ม โอ้ย ลมเว้ย
ฮะลมเนาะ
ลม
ลมเย็น
เอาไปเยอะๆคน
เอาไปเยอะๆเพิ่นวะ
ทางนั้นบ่มีเนาะ
อืม
เสียมุมมาแล้วก็เอาไปได้หลาย
โอ้ แล้ว นั่นลม ลมแห้ง
ชีวิตห้อยดุดนี่ คิดว่านานแม่นอีหลี ต้องซอ จะมีรอยดุดอยู่
ฮะ
มันจะมีห้อยดุด
ห้อยดุดตรงไหน
มันจะดุด
กูปวดแขนวะ
อืม
โอ้ยลมเย็นจัง
นี่
ปวดท้องอย่างตอนนี้
เมื่อกี้ก็บ่เข้าเนาะเจ้าเนาะ
ฮะ
เมื่อกี้ก็บ่เข้าวะ
เออ มันยังไม่ปวดไงทีนี้ พอจอดรถปั๊บปวดปั๊บ เอาให้เลย
ไปเข้า อยู่มั่มพุ่น อยู่บุติเกนแต่ว่าเขาก็ต้องมีกุญแจเนาะ
ฮะ
บุติเกนเขาต้องมีกุญแจ
แล้วทีนี้เขาต้องใช้กุญแจเหรอ
อืมเขาเขาบ่
บ่ให้เขาล่ะ
บ่ให้เข้า
ทำไมอ่ะ เพราะข้างบนก็มีของ
บ่ ต้องจ้างคนทำความสะอาดมั้ง คิดว่า นี่ เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่
บ่ โอ้ ปวดท้องนี่ลีไหม
ไปไปของน้ำอยู่บ้านนู้นก็ได้ไป
ไม่ใช่บ้านเข้าห้องน้ำบ้านต้องเข้ากันนะ
เออขึ้นไป
ไป
เอาลงมานำ จะสิขุดรอ
เอาปะก่อยมานำเนาะ
เออ
ป้าไว้นี่นะป้าจะไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอ้ย
นี่นะ บิม ป้าเข้าห้องน้ำก่อน ปวดฉี่ก็มีนะ
ไปแล้วพี่ว่า อันนี้บ่เข้าท่าเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย นึกว่าจะเข้าท่ากว่า สอนเนาะ เขาต้องเบิ่งสังเกตห้อยมันอันนี้
อ๋อ
ห้อยมันลงไหม
หอย
ห้อยมัน
ภู่กินได้ไหม
ตูดๆตรง
ไม่นี่
แล้วนั่นแหละ
แมลงภู่กินได้ไหม
ได้
แบบนี้นะ
ได้แต่ว่ามันมีทรายเยอะนู่นไปเอานู่น
อ๋อ
เอาที่มันไม่มีทรายหน่อย
เดี๋ยวนะ
อืม อุ้ย จวกจวกจวก หอยทรายจ้ะ จะขุดให้ดูหอยทราย นี่หอยทราย เจอแล้ว นี่ จุ๊บ เคยกินไหมหอยเนี่ย หอยหอยงวงช้าง
เคยมีไหม
มีนี่ไง นี่ได้แล้วตัวใหญ่ด้วยอะ
<laughs> กินได้ใช่ไหม
กินได้
กินหมดเลยเหรอ
อืม
กินหมดทั้งตัวเลยเหรอ
กินกินก็เหมือนกับเอาไปผัดก็ได้ เอาไปลองชิมดูเผื่อชอบ
อ๋อ
ลองหารูมันก่อน
มันเป็นรูใหญ่ๆเหรอ
อืมมันเป็นรูใหญ่ๆ อุ๊บ นี่ไงจะลองขุดให้ดู มันอยู่ไม่ลึกหรอก เจออีกแล้วนี่ไง หอยงวงช้าง นี่ นี่บ่ได้
หอยงวงช้างที่เล็กจังเลย
หอยงวงช้าง มันเล็ก แถวอเมริกาเขาตัวใหญ่ๆนี่ ได้อีกแล้วหนึ่งตัวดู
โอ้ ขอบคุณจ้ะ
มันอยู่ไม่ลึกเพราะว่ามัน มันนี่มันมีทราย ตรงนี้ หอยนี่ไม่มีเลยเนาะ เราต้องไปดูที่ใหม่ นี่ตัวใหญ่ด้วย อุ้ยทิ้ง วัตตะกา เอา อันนี้ขุดให้น้องเพิ่นจ้ะ ให้เพิ่นจะไปกิน ตรงนี้มันเป็นทรายมันก็เลยตัวใหญ่ อืม ค่อยมีเลย เดี๋ยว เจออีกแล้ว โอ้ตัวใหญ่ไหม ใหญ่จ้า นี่ นี่ตัวนึง ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ใช่ไหมใช่ดิ ใช่ใช่ใช่ ทรายตัวนี้มันคือเป็นหนุ่มๆดีแท้จ้ะ นี่ดิตัวนึง น้องเข้าไป น้องเข้าไปล้างหอยบ่ไปเก็บของน้องผูมั้ง นี่ตัวนึง อุ้ยนี่ตัวนึง เออตรงนี้มีอยู่นะ เดี๋ยวจะบอกน้องแล้วมาเก็บตรงนี้ นี่เด้ ตัวนึง จุบเลยล่ะ อุ๊บอุ๊บ นี่ ต้องให้มันตุดๆนะจ๊ะเนาะ ต้องก็เก็บหอย อุ๊บหอยทรายตรงนี้ ดูสิตัวใหญ่ไหม แต่หูมันตัวใหญ่ค่ะจ้ะ ฟ้ารูใหญ่ๆดูสิ ตัวใหญ่ปะ โอ้อยู่ลึก มันอยู่ทรายมันอยู่ลึกจ้ะ ว้ายตาย เอ้ยไม่ตาย อุ้ยอะไรนี่โอ้ยเปียกหอย เปียกหอยแมงภู่ หอยแมงภู่ แล้วซาดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาขาดมาอย่างดีบัดที่นี่ ใส่ละหอยบัดที่นี่ โอ้ย นี่เด้ นี่ นี่ค่ะ สิขุดแป๊บเดียวเนาะ สอนมันนำอยู่สอนสิขุดง่ายกว่าจ้ะ น่ะ นี่ ตรงขี้เลนมีนะวันเนี้ย น้องเราเก็บหอยแมงภู่ เฮ้ยเปียกมันตัวใหญ่ๆ ตัวมันไปใส่ละจ้ะ อันนี้ได้ปะอันนี้ก็ตาย ลองขุดดูสิ นี่ นี่ ต้นนี้มีต้นจ้ะ ตัวไม่ใหญ่เนาะ มีแต่ตัวไม่ใหญ่ตรงนี้ นี่ตัวนี้ ตัวไม่ค่อยใหญ่ ชุบ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ มีผ้าลงเก็บหอยด้วยจ้า นี่ ชุบ ทำไมพี่วาเข้าห้องน้ำนานแท้ อุ้ยตรงนี้มีนะนี่ ตรงนี้มีเยอะเลย อุ้ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เยอะเยอะ
หนูอยากได้หอยงวงช้างอีก
เหรอโอเคเดี๋ยวขุดให้อู้ตรงนี้เยอะมากเลย จัดไปเดี๋ยวพี่จัดการให้ นี่ หนูตรงนี้มันเยอะ มาขุดนี่ นี่อู้ตัวใหญ่ด้วย เฮ้ยหลายหลายหลาย สนุกแล้วสนุกแล้ว สนุกแล้วจ้า นี่ อุ้ย ตัวใหญ่ๆ อู้นี่นี่นี่ เยอะเลย ม้วนละที่นี่มันจ้า อย่างเงี้ยเสียงดังโคกโคก นี่เด้ เดี๋ยวจะขุดหอยแมงเอ้ยคุยอันนี้ให้น้องเขาจ้ะ งวงช้าง เดี๋ยวเก็บหอยนี่ก่อน ขุดหอยงวงช้างให้น้องเพิ่น อ้าว นี่ นี่เป็นยังนี่ แมนตัวนี้เนาะ ตรงนี้ก็ไม่หลายจ้ะพี่เนาะ นี่ดูอุ้ย ขุดเอาขุดเอาได้จ้ะดู นี่ตัวนึงตัวนึง นี่ แจ่มมากอู้นี่นี่นี่ เนาะ น้องเราไปเก็บหอยอัน หอยแมงภู่ อ่ะ อู้นี่ ได้ยินแต่เสียงซิดซาดซิดซาดจ้ะ นี่ตัวนึง นี่นี่ ตัวบักง่ายจ้ะ วาด นี่เดี๋ยวตัวนึง วาดหลายคัก ว่าทำไมนานมาแท้เนาะอู้นี่ ตัวเป้งเลยค่ะ นานน้ำขึ้นแล้ว น้ำขึ้นได้แล้วเด้อจ้า เห็นปะ นี่ตัวนึง โอ้ น้ำขึ้นมาแล้วเด้อจ้า โอ้ตัวใหญ่มากอันนี้ ป๊าด นี่ คนโลเคเล่เลย บ้าน น้ำขึ้นแล้วหนู เอากระป๋องแล้ว เอากระป๋อง <laughs> ขึ้นเร็วมากเลยเมื่อกี้ยังนั่งตรงนี้อยู่ ถอยดากถอยดาก ถอยทับกลับคืน ไป ถอยจ้ะพี่น้อง ทำไมมันขึ้นเร็วแท้เนาะ บาด เดี๋ยวไปขุดหอยห้องสางให้กัน ขุดหอยงวงช้างให้ก่อน นี่ค่ะ จุปุดจุปิด ที่จริงมันต้องมี อันนี้ขุด
มาไม่มาสักทีคงไม่ได้เก็บนั่น
เนาะ เข้าน้ำอะไรนานแท้เนาะ น้ำขึ้น เร็วมากเลย ทำไมมันลึกแท้เนาะ ต้องหาอันนี้มาขุด โอ้ย มันอยู่ลึกมากเลย โอ้ดู เยอะบ่ นี่จ้าผลงานของเรา ขาวจั๊วะจั๊วะ มาจ้ะ รีบเก็บ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
อืม หอยงวงช้าง ตัวใหญ่ ขาวเลยค่ะ เอาเมื่อกี้พี่เห็นรถพี่วาไม่ใช่เหรอ
อ้าว
หรือว่าแก จำเข้าทางเรา
อ้าว อยู่โทรศัพท์ก่อนเผื่อแกโทรมา
เออ หรือยังไงไม่รู้
ไม่โทรมา
โทรไปถามสิ จะเก็บไม่เก็บ ไปโม้แน่เลย ยายวาน
ทำอะไรเนี่ย
อาดน้ำขึ้นเลยเด้อ
โอ้น้ำขึ้นหมดแล้ว
เอ้ามันขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ มันขึ้นมาแล้วเนี่ย โอเค
ขาวนะหอยงวงช้างตรงนี้ ปกติแล้วมันตัวไม่ขาว ไปขุดให้ก่อน